ผมเคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์ ที่คิดว่าตัวเองอาจจะตาย
สวัสดีค่ะ โทรจากรถพยาบาลคัน ห้าสิบสอง นะคะ ตอนนี้ออกรับคนไข้ค่ะ อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายอายุ สามสิบ ปีนะ คนไข้รู้สึกตัวดีค่ะ วัดความดันได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แปดสิบ ค่ะ ชีพจร หกสิบสอง ครั้งนะคะ หายใจด้วยตัวเอง ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ เซต หนึ่งร้อย นะคะ ตอนนี้สายคนไข้เป็น เป็นบอร์ดนะคะ แล้วก็ on เป็น collar ไปให้แล้วค่ะ คาดว่าอีกประมาณ ห้า นาทีถึงโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
จำได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
จำได้แค่ล้มมอเตอร์ไซค์ครับแล้ว
ล้มมอเตอร์ไซค์เนาะ airway ผ่านเนาะ พยาบาลขอ vital sign ด้วยค่ะ มีเจ็บตรงไหนไหมคะ
เจ็บตรงแขนครับ
ตรงแขนนะ
กำลังวัดความดันนะคะ
อ่ะหายใจล
ไปยืดแขนึได้เลย
กๆ เดี๋ยวขออัลตราซาวด์ด้วยนะคะ
คุณหมอคะ ความดันโลหิตต่ำค่ะบีพีวัดได้
เท่าไหร่คะ
เก้าสิบ หกสิบ เองค่ะ ชีพจรเหลือ ห้าสิบหก ค่ะ
เหลือห้าสิบหก sat เท่าไหร่เอ่ย
ออกซิเจน sat แปดสิบแปด เองค่ะคุณหมอ
sat แปดสิบแปด เดี๋ยว on mask with bag เลยเนาะ แล้วก็ activate trauma alert นะคะ
ได้ค่ะ กด ห้า ค่ะ ประกาศ Trauma Alert ที่แผนกฉุกเฉินค่ะ เวลา สิบโมงห้านาทีนะคะ
เปิด ไอ วี แล้วก็ตาม เอ็ม ที พี มาเลยจ้า
ได้ค่ะ
ตอนนี้สงสัยว่าจะมีเลือดออกในท้องนะคะ
คนไข้นอนนิ่งไม่ขยับนะคะ
ขอบคุณศูนย์อุบัติเหตุ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
เป็นยังไงบ้างคะ มีปวดตรงไหนบ้างไหมคะ
เคขึ้นแล้วครับไม่ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่
ยังปวดแผลที่ขาอยู่ไหมคะ
นิด
ก้าวขึ้นบันไดช้าๆ ระวังตรงขอบบันไดด้วยนะคะ นะคะ
ที่ทำให้รอยยิ้ม ผมกลับมาอีกครั้ง